ครับในขณะที่หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับนายอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยนะครับก็พูดถึงกรณีนี้ด้วยเช่นกันนะครับโดยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นสิทธิ์นะของคุณชูวิทย์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์นะครับแต่ว่า ศาลระบุว่าไม่คุ้มครองการพูดที่ไม่ดีต่อพรรคภูมิใจไทยเนื่องจากมีกฎหมายของคณะกรรมการการเลือกตั้งคุ้มครองอยู่แล้วการพูดจาด้อยค่าหรือชักจูงให้ประชาชนเข้าใจผิดต่อพรรคการเมืองนะครับซึ่งก็มีการระบุชัดว่าผู้ใดที่ไม่ใช่หมายถึงพรรคการเมืองใดที่หมายถึงผู้ใดก็ตามมาด้อยค่า เปรียบได้กับกฎหมายหมิ่นประมาทซึ่งตอนนี้เราก้าวข้ามจุดนั้นมาแล้วนะครับไปฟังเสียงคุณอนุทินครับ
เรื่องอื่นๆที่เป็นสิทธิ์ของ ใครก็ตามของประชาชนของหน่วยงานองค์กรใดๆก็ตามถ้าถ้าถ้าเป็นการใช้สิทธิ์ตามกฎหมายเนี่ยเราก็ต้องพร้อมที่จะชี้แจงนะครับเพราะฉะนั้น เอ่อเรื่องที่ เอ่อมีการวิพากษ์วิจารณ์มีการด้อยค่ามีการทำให้ พี่น้องประชาชนได้ รับฟังสิ่งที่ไม่เป็นความจริงเกี่ยวกับพรรคภูมิใจไทย เราเราก็ไม่สามารถที่ไปห้ามใครพูดได้ก็ต้องอาศัยบารมีของศาลนะครับที่จะให้การคุ้มครองต่อพรรคภูมิใจไทย ตอนนี้ไม่เป็นไรครับขอให้ขอให้ทุกคนทำทำตามกฎหมายนะครับ ศาลก็บอกแล้วว่าที่เมื่อวานเนี่ยไม่ได้คุ้มครอง ในเรื่องของการห้ามพูดไม่ดีต่อพรรคภูมิใจไทยก็เพราะว่ากฎหมายกกต.มีอยู่แล้วว่าห้าม พูดจาเป็นการด้อยค่านะครับหรือเป็นการชักจูงให้ให้ประชาชน เอ่อ เข้าใจผิดต่อพรรคการเมืองของเขานะครับ และเขียนว่าผู้ใดด้วยนะไม่ใช่พรรคการเมืองนะผู้ใด ไม่ใช่ผู้สมัครหมายว่าใครก็ได้ถ้าจะไปด้อยค่าคน จะไปพูดไม่ดีกับคนพูดให้คนเกิดความเข้าใจผิดเนี่ยมันก็เปรียบเสมือน กฎหมายหมิ่นประมาทแหละครับนะครับแต่ว่าตอนนี้เราก้าวข้ามจุดนั้นไปแล้วนะครับเราลงสมัครแล้วเราได้เบอร์แล้วเรามั่นใจในนโยบายของพรรคภูมิใจไทยมั่นใจในผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทย นะครับ
คุณอนุทินคะคุณชูวิทย์มีการพูดไปถึงบอกว่าเอากฎหมายมาปิดหูปิดตาปิดปากประชาชน แล้วก็จะเดินหน้าวันศุกร์นี้ก็จะมี
โอ้
การเคลื่อนไหวครั้งสำคัญ
เหรอ ตอนนี้ผมลงพื้นที่หาเสียง ทุกท่านในภูมิใจไทยผู้สมัครทุกคนลงพื้นที่หาเสียงครับ ไม่มีเวลาดู YouTube ครับนะครับ
คำสั่งศาลรอบนี้ถือว่าเป็นชัยชนะของพรรคเลยปะคะ
เราไม่ได้มองว่าเป็นชนะหรือแพ้นะครับเรามองว่าเป็นการ ปกป้องไม่ให้ใครมา ว่ากล่าวให้ร้ายหรือว่าทำให้ ประชาชนทั่วไปเข้าใจผิดในตัวพรรคของเรานะครับ ในเมื่อเราไปห้ามปากคนไม่ให้พูดไม่ได้เราก็ต้องอาศัยกฎหมายให้ศาลได้มีคำสั่ง เพราะฉะนั้นถ้าถ้าถ้าใครก็ตามที่ ไม่ทำตามคำสั่งศาล ก็ต้องถือว่าละเมิดอำนาจศาลก็ไม่ใช่หน้าที่ของพรรคภูมิใจไทยแล้ว ผู้ใดก็ตามที่ละเมิดอำนาจศาลละเมิดอำนาจกฎหมายนะครับที่มีอยู่ก็จะต้อง ถูกดำเนินคดีตามตามครรลองของ บ้านเมืองที่มีกฎหมายนะครับ